ครับพบกับบ่าวเทวาหนองบัวเขาครับ <laughs> ออกไม้ครับออกไม้มื้อนี้ครับ ทีมงานรนก็จัดครับออกไม้ครับบรรยากาศดีครับ เออบ่าวเทวาหนองบัวมาครับบ่าวกิดครับ บ่าวกิดพุ่นเพิ่นนั่งมั่งอยู่มุมบนครับ เออทีมงานรนก็จัดครับ รอชมผลงานนะครับว่า ว่าสิมีแต้มมาครับมื้อนี้ <laughs> ทีมงานรนก็จัดครับ งานนะครับวันนี้ โอ้ผ่านจิตเป็นมาเนี่ยแหละครับผลงาน โอ้มื้อนี้เฮียยังครับมื้อนี้ เฮียยังกินมื้อนี้
ไอ้เหี้ยครับ
โอ้ไอเฮียเลี้ยงทำงานอีกแล้วครับวันนี้เพิ่งมาครับเพิ่งมา สั่งมาวันอาทิตย์นึงครับอาทิตย์ก่อนทหารเอกตายครับ แบตสื่อครับปลาช่อนครับโอ้เพิ่นมานี่ดีครับ สุดยอดครับ โอ้มีแต้มแรก นี่ครับ ไอเฮียเพิ่น โอ้ของเขาดีดี ครับโอ้สุดยอดครับ โอ้บ่ผิดหวังครับเพิ่นของเพิ่นดีเลยครับย่อมย่อม เพิ่นเอาขึ้นไล่ตัวครับนี่โอ้ โลอะไรวะครับนี่โลใส่โลครับ เดี๋ยวนะครับมีมีเห็นแนววัดบ้างครับมีแนววัด เอาละครับเอาละครับ มาแล้วทีมงานรถก็จัดครับวันนี้ มาแล้วครับเบากิดเพิ่น เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวเบาที่ว่าเดี๋ยวคิปเปอร์ให้นะครับเนี่ย ครับ แบตสื่อครับ ไปยังไปยัง เห็นปะ
เงี้ยเราไปนั่น เดี๋ยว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 
ลักลักลักเลยลัก โอเคครับโอเคครับโอเค แมนเฮ้ยแมนเฮ้ยยังวะ ครับ แต้มสองมาแล้วครับทีมงานรนก็จัดวันนี้ครับ โอ้โหคน <laughs> ตัวเดิมครับไอ้เหี้ยอีกแล้วครับไอ้เหี้ยออกทำงานอีกแล้วครับวันนี้ โอ้โห โอ้ของเขาดีดีครับ โอ้ที่เดิมครับ ที่เดิมใหม่แล้วครับ วันนี้เต็มสองครับโอ้โหไอ้เหี้ยเหลียงอีกแล้วครับทำงานครับเอาโชว์โชว์โชว์ โอ้โหครับทีมงานลงต้องจัดครับบ้าวกิดครับ สองแต้มเลยบ้าวเทว่าน้องบัวยังไม่ได้ยักแต้ม <laughs> อ่าสุดยอดครับสุดยอด คิปเปอร์คิปเปอร์ อืม นะครับเดี๋ยวที่ปนนี่ให้ได้ป่ะได้อยู่แล้ว ครับโอ้โชว์โชว์โอ้ ไข่เหี้ยแล้วครับเมื่อนี้ตัวนี้ใส่ไปสองตัวแล้วครับ แต่หน่อยก็หนึ่งน้อยเดียวครับ ตรงนึงอันประมาณ โลอันนี้ประมาณ ห้าสี่ห้าขีดหกขีดเนาะ เจ็ดอยู่ พาด <laughs> หันหลังมาสิเมาขากล้องแป๊บเดียวมันเอาขึ้นอีกแล้วโอ้แน่นอนดีป่ะ สุดยอดครับส่งงานครับแต้มสองมาแล้วครับทีมงานรนก็จัดของเราครับโอ้โหสุดยอดครับ ของเขาดีดีครับนี่ไอเฮียเลี้ยง ตัวนี้มันเหนียวสองแต้มครับมันนี่ สุดยอดครับสุดยอด โอ้โหไม้ที่สวยครับนี่ครับไม้ที่สวยครับ วันซ้ำครับไม้ที่สวยพิกัดนี่วันซ้ำครับมันนี่ไม้ที่สวยครับโอ้คักเพียงนี่ เอ้ยว่ะ ทีมงานรนก็จัดของเรานะครับ ครีมนะครับ ต้องใช้ครีมครับเพราะว่ามัน โอ้ระวังระวังเอา ปักมือครับนี่ โอ้โหกำลังสวยครับ ตัวที่สองของเรามาอีกแล้วครับโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวรอชมนะครับเรอรอชมแต้มสามสี่มาครับมือนี่ครับทีมงานรถก็จัดกับบ่าวเทวาหนองบัวครับวันนี้ กับบ่าวจิตเป็นจัดไปสองแต้มแล้วบ่าวเทวายังไม่ได้ครับอาศัยหนุกหนานลนครับอาศัย อาศัยมวลครับ <laughs> ป่าปเน้นเน้นมวลครับบ่าวเทวาครับ <laughs> เอาละครับบ่าวเทวาหนองบัวแล้วครับ เอาละครับเอาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว อืม บ่าวเทวาหนองบัววันนี้มีแต้มครับวันนี้มีแต้มโอ้โหอย่าเพิ่งลุ้นครับขึ้นในครับ นะครับเด้อ มาเลย จับไปเนี่ย อาจจะเป็นแบทอาจจะเป็นแบท ครับมาแล้วครับมาดูลุ้นครับแบทหรือช่อนครับ เดี๋ยวคู่หูที่ไปจัดครับทีมงานลุ้นก็จัดของเขามาแล้วครับ โอ้แบทแบทครับแบท โอ้โหแบทครับแบท ค่อยๆเลยเลย โอเคครับโอเคครับ มีคู่หูครับมีคู่หู โอ้โหวันนี้จัดไปครับ แต้มแรกของบ่าวเทวาหนองบัวครับแบทซื่อครับโอ้โห คู่หูวันใดสองแล้วครับ เอาไอเฮียทำงานนี่ครับวันนี้ไอเฮียฟ้าของเราโอ้โหทำงานครับเยี่ยมครับโอ้โหผลงานของเราวันนี้มาแล้วครับ แต้มแรกของบ่าวเทวาครับแต้มสามของทีมงานรนก็จัดครับวันนี้ อือหือไม่ ครับส่งงานครับไอเฮียครับ ไอเฮียฟ้า แบทซื่อครับสุดยอดครับ ฝากติดตามผลงานในเด้อครับเด้อเดี๋ยวแต้มสะ สองบาวเทวาสีมาบ่ครับเนี่ย สวยๆสวยๆครับ เดี๋ยวพาไปดูสวยๆครับสวยๆมีเพื่อนแล้วครับมีเพื่อน ในสามแต้มนะครับมื่อนี้ ครับ เบากิดเพิ่นได้สองตัวแล้วครับ ปลาโดสอง เบาที่ว่าได้แบตตัวแรกครับแต้มแรกมาแล้ว โอ้โห ซอยบ่ซอยบ่ โอเคครับ รอชม ผลงานต่อไปเด้อครับเด้อ เออแต้มสามแต้มสี่ที่มาบ่ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ดูรับชมนะครับเด้อเดี๋ยวสิมีแต้มสามแต้มสี่เรื่อยๆนะครับ เออบ่าวที่ว่ามีแต้มละมือนี่ <laughs> โอ้ไอเฮียมันทำงานครับมือนี้ครับนี่ครับ ของเพิ่น ไข่เฮียทำงานมือนี้ครับ มัน โอเคโอเค ครับบ่าวเทวาหนองบัวครับ แต้มสองมาครับ ไอ้เฮียทำงานครับวันนี้ โอ้น่าจะโล่สองอยู่ครับโล่สองโล่สามได้อยู่ครับนี่ นี่ ครับ สวยๆครับ ใสสวยๆครับสวยๆ งานครับแต้มสองของบ่าวเทวาหนองบัวครับ ทำหมกินครับ ไปซ่อนครับผลงานเงี้ยครับเพิ่น สองแต้มแล้วครับไอ้เหี้ยฟ้ามือนี่โอ้เพิ่นทำงานมือนี่ครับของดีของดีติดกระเป๋าไว้บ่เสียหายครับ กับบ่าวเทวาหนองบัวครับใส่ที่บ่ได้โล่สองมาครับนี่ครับนี่ ตัดอยู่ใกล้ๆนี่ครับบ่ได้เอาอัดวิดีโอตอนขึ้นนี่เบิ่งครับ อยู่พุ่มไม้นี่ครับโชว์พุ่มไม้เพิ่นนั่นนี่นี่ละ มองเอาขึ้นเลยครับนี่ ก้อนซ้ำครับก้อนซ้ำโอ้แจ๋วครับแจ๋ว แต้มสองมาแล้วครับทีมงานรนก็จัดครับ สกอร์ร่วมนี่ซีแล้วครับซีแล้วครับมื้อนี้กับเบากิดครับสองคนที่สี่แต้มครับรอชมแต้มห้านะครับสุดยอด แล้วครับ ทีมงานรนก็จัดโอ้เบากิดมันขึ้นมานะครับมื้อนี้ แต้มสามมาแล้วครับโอ้โห ประเบียด โอ้สิบได้โลอยู่บ่เนี่ย
โลสองอยู่
ใส่โลอยู่สวย เอียงอีกไอ้เหี้ยว่าไอ้เหี้ยอีกด้วยนี่เอาอีกแล้วอีเหลียงนี่อีเหลียงมันคือทำงานเดี๋ยวมันนี่สามแล้วมึงอีเหลียง โอ้สุดยอดสุดยอด แต้มสามมันมาแล้วครับมื้อนี้ ทีมงานรนทีมงานรนก็จัดของเราวันนี้ บอบอบอ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห ใสสวยครับใสสวย โอ้ เดี๋ยวนะมามาขึ้นไปตัวขึ้นไป ลากไปลากไปเดี๋ยวจะให้ เห็นนะครับ ค่อยลากขึ้น เฮ้ยครับได้ครับคลิปได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคลิปได้อยู่ โอ้ใสสวยครับ ใสสวยครับ โอ้มีห้าโลครับใส
뭐야?
อ่า
어머, 참치잖아 이거.
จะไปจะไป
여기서 잡았어요?
เฮ้ โอ้ใสสวยครับ มีห้าโลครับมีห้าโล
참치야. 어머, 이렇게 큰 거가 여기 있구나.
โอ้ บอกคอใหญ่ครับ โอ้เบากิดมันขึ้นมานะครับทีมงานรนก็จัดของเราวันนี้
아저씨가 들고 찍으려고?
โอ้ วันนี้มีแต้มสี่มากนะครับแต้มสี่ เฮ้ย อ่าเฮ้ยนะเกาหลีมาขอถ่ายรูปน้ำครับ เพิ่นมาเพื่อพอพอดีครับโอ้โห
뻥, 뻥 치고 앉았어.
เอ้ยมีห้าโลครับมีห้าโล ครับสวยๆครับสวยๆ
어떻게 잡았지, 이거를?
걸렸지 뭐 얘가 멍청하게.
โอ้ทีมงานรนก็จัดมื้อนี้มัน ครับหกแต้มแล้วครับมื้อนี้
갖다 뭘 해먹어요?
팔아도 돼.
หกแต้มแล้วครับ
어디다가 팔어? 시장, 재래시장 가면은 하나?
โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดฮะ
훌쩍거려서 뭔가 했더니만은.
ใครเก่าคือเขาบ่ปล่อยดอกรุ่นนี่
이렇게 들고 찍어요, 이렇게.
그래야 막
ตัวเก้าอีกบ่ครับ
표시가 나지.
ตัวมันบ่นี่
예, 그렇게 들고 찍어요.
เออเดี๋ยวถ่ายรูปให้ได้อถ่ายรูปให้โอ้โหครับส่งงานครับวันนี้ไอ้เหี้ย <laughs> ทำงานสี่เตี้ยรนก็จัดครับ ไปยังเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้ว โอ้เดี๋ยว
ทิปเปอร์ทิปเปอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว เย็นเย็น โอ้กำลังงามครับกำลังงาม จับผมไปเทิงก่อนก็ได้ ไปเทิงก่อนได้ ใสสวยใสสวย
อยู่บ่บ่อยู่
ไปเทิงไปเทิง นะครับ ใสสวยแล้วครับ โอ้ ทีมงานก็ ทีมงานรนก็จัดของเราครับ เบาจิตจัดเลยครับแต้มหาครับโอ้ยมือนี่เพิ่นขึ้นรอเลยวะ ไอ้ครับเบาบ่อยมากเสริมทบทับครับเห็น ทีมงานจัดเต็มด้วยมือนี่
บอยแดนไปเอา gripper ให้อ้ายเนี่ย
ครับ
อยู่กระเป๋า
นี่ครับ
โอ้งานเขาดิตัวนี้
เฮ้
กินเลิกมา
ในกระเป๋ากัน กระเป๋าหน่อย เอาจับไป ไอ้เกียร์ทำงานครับมือนี้ ไอ้เกียร์ทำงานครับ แต้มสามครับ สีเขียว โลอยู่หรอครับมัดโลสองโลสามอยู่ได้อยู่
มันใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่อยู่นี่
ใหญ่
ใหญ่กว่าเมื่อกี้อยู่
โอเคครับสุดยอด ครับแดดร่มลมตกนะครับ ทีมงานรนก็จัดยังไม่กลับบ้านครับ ยังต้องการอีกครับตอนนี้ หาหกโมงแล้วครับ หกโมงวันที่ทุ่มแล้วบ่ เก้าแต้มนะครับเมื่อนี้ เก้าแต้มทีมงานรนก็จัดครับเบาที่ว่าได้สามแต้ม สู่คู่หูไม่ได้ครับคู่หูมันหมานมื่อนี้มันเอาไปหก คักอยู่มื่อนี้หมานอยู่มื่อนี้ ถือว่าโอเคครับมื่อนี้ บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง เออ รอ ส้มแต้มที่สิบสีมาบ่ครับนี่แดดลมลมตกแล้วนี่ ว่าสิงานอีกจักเตียวแต้มสองแต้มจักแต้มนะจังสิก่อนกลับบ้านเท่านี้ รอชมผลงานนะครับเด้อ